เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เราก็ของอีลุงตุงนางมากๆเลย ทำไมทำเสียงอะนะ เพราะว่าของมันเยอะจริงๆ จะวางไว้ตรงนั้น แล้วก็ นั้นก็ต้องเก็บไว้ในตู้เซฟอีกแล้ว มาสร้างตู้เซฟกันเลย <laughs> ปวดหัวจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็ต้องมีตู้เซฟไง เฮ้ย ปวดหัวมากเลยทุกคน กว่าจะสร้างตู้เซฟอีก ไว้ตรงนี้อะค่ะ ถูก แล้วก็ ไหนรูปแล้วอ่ะ อ้าว ค้าง อ๋อ โอเคค่ะ นี่นะคะรูป แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ สองรูปใช่ไหมคะ นี่เลย อยากรู้จังถ้าเราเผากระดาษมันจะเป็นไงหรอ อ๋อ ก็แค่นะ อ้าว เก็บไม่ได้อีก ถ้างั้นวางไว้วันนี้เลย ขี้เกียจ ส่วนเด็กคนนี้เราก็ต้องสร้างเตียงนอนให้เบบีของเรานะคะ น่ารักมากๆ ตะมุตะมิสุดเลยเด็กคนนี้ เรียบร้อย นี่มันไม่ใช่ที่มาร์กหน้าของเด็กนะคะ อ๋อ น่ารักอะ นอนกันนะ นอนกัน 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 โอ้โห พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย พวกเธอซื้อของแบบหรูหรามากเลยอะ ภาระก็ต้องฉันใช่ไหม จะใครล่ะ ก็ฉันไง ที่เป็นคนติด ที่เป็นคนจัด ให้พวกเธออยู่ตลอดเวลา อันนี้ฉันก็อยากได้ โอเค เราแยกออกมาละ ของกว่าจะแยกอะทุกคน ก่อนอื่นเราจะต้องวางทิชชู่ไว้บนหัวเตียง อ้าว ทำไมมันวางไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอเค แล้วอะไรต่อ นมของเด็กน้อย คนนี้ นมต้องอยู่ในตู้เย็น ใช่แล้ว ลืมไป เปิด นี่ไงนมสดจากอันนี้ โอเค ถ้าเราต้องการได้นมของเด็กคนนี้มันเหมือน สีอ่อนลง ใช่แล้วเราจะแช่เครื่องดื่มไว้ข้างบน แล้วก็วางนมไว้ตรงนี้ อันนี้โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ สองคนนะทุกคน พวกเธอนี่ช้อปปิ้งกันฟินเชียวนะ รู้ไหมใครจัดฉันไง เป็นคนจัดอยู่เนี่ย เธอต้องสงสารฉันบ้างเธอฉันจะขอร้อง ถ้าเธอสงสารฉันก็จะไม่ว่าเลย แถมฉันจะดีใจไปด้วยซ้ำไป โอ๊ย มันจะอะไรกันนักกันหนา ฉันจะสร้างที่แขวนอีกนะทุกคน โอเค มันอาจจะพอไหมเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เรามีที่แขวนนะคะ แล้วก็ต้องมีอีกอันนึงสิ ฉันจำได้ว่าเอามาสองอัน อยู่ไหน แฮ่ฮ่าฮ่า ไม่ต้องมาแฮ่แฮ่แฮ่เลย เออ แบบนั้นแหละ โอเค ซ้อนกันไม่เป็นไร อ้าว ฉันไม่ได้หยิบนี้ใส่กระเป๋ามันเลยนะ สงสัยมันจะติดมา อ่ะ แล้วฉันจะวางโน้ตบุ๊กตรงไหนเล่า ถ้างั้นโน้ตบุ๊กจะอยู่บนนี้ อ้าว มือบอลจริงๆสาวๆพวกนี้อะ ได้ชุดกลับบ้านมา2ชุดเป็นไง รู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็อีกชุดหนึ่ง อยากใส่เลยไหม เธอเหมาะมากชุดนี้ ส่วนเธออีกคนนึง ไหนลองดูซิสอง ใครเหมาะกับชุดไหน อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ นี่ชุดที่1กับชุดที่2 ผมชมพูกับผมม่วงใครเหมาะกับชุดไหนบ้างเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะ โอเค ฉันว่าเธอเหมาะกับชุดนี้ และเธอ เหมาะกับชุดนี้ โอเค เอา2ชุดนี้ก็กลับไปเก็บที่เดิม นี่ชุดอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ชุดฮาโลวีน โอเค แล้วก็มีอะไรต่ออีกล่ะ อ้าว ใช่แล้ว มีอะไร อ๋อ นี่แหวน จริงๆนะคะ ถ้าซื้อบ้านหลังนี้มาน่ะ มันจะมีแถมแหวนมาให้เราด้วยอันนึง เป็นแหวนเพชรสีชมพู คล้ายๆกับอันนี้เลย นะ อันนี้เป็นเรื่องลับนะคะ ถ้าเกิดหลังรูปภาพนี้จะมีชั้นเก็บของอยู่ เป็นตู้เซฟแบบดี แล้วก็รูปภาพก็จะทับอยู่ เอ้า อยากรู้จังทำไมมันทับไม่ได้หรอ ถ้าทับไม่ได้ก็ไม่ต้องมีตู้เซฟ เอามา เจนี่ฉันวางไว้ตรงนี้ ดูดีขึ้น แล้วก็ วางกันซ้อนๆเลย ซ้อนเป็นชั้นเลย ฉันปวดหัวมาก โอเค สาวๆจะมีโทรศัพท์แต่ละเครื่อง คนนี้จะเหมาะกับเครื่องนี้ ส่วนคนนี้ก็จะเหมาะกับเครื่องนี้ คนนี้ก็จะเหมาะกับเครื่องนี้เลย แต่โทรศัพท์เครื่องนี้นะ มันจะเปิดได้แค่นี้ เครื่องนู้นมันจะหรูหรากว่า ราคาแพงกว่า ถามว่าพี่ชอบตัวไหนนะสองตัว ชอบทั้งคู่เลย เพราะว่าน่ารักละมุตะมิมาก แต่ความซนก็มีเยอะนะ แล้วก็ต้องมีขอเป็น ขอเด้อ ขอ นี่อันนี้ไว้ใส่พวก ถุงนะคะเพื่อนๆ นี่เลย แบบนี้ก็เพอร์เฟกต์เด็กน้อยของเรากำลังนอนหลับอยู่เลย น่ารักมากๆ สาวๆ เธอรู้สึกยังไงอ่ะ ไปเที่ยววันนี้ ได้อะไรบ้าง เด็กน้อยคนนี้ เปลี่ยนผ้าอ้อมไหมคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมไหม โอเค เด็กน้อยคนนี้ อ้าว ทำหน้าเราไม่ได้แสดงว่ามันเป็นเหมือน เฉพาะนะคะ เราจะเอาอันนี้ให้เด็กน้อยนะคะ ใส่ เพื่อนๆว่าอันนี้นะ น่าจะสวยกว่านะ วางเด็กคนนี้ทิ้งแล้วฉันจะใส่ อยากรู้จังถ้าเราเก็บเด็กไว้ในลิ้นชักได้ไหม ได้ สวดย้อยเลย ดูสิว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไป พาน้องไปนอนกันนะ แล้วเราจะไปซื้อของกันเลย สมมุตินะว่าเด็กคนนี้ไม่สบาย เราก็ต้องมีทิชชู่ เราเตรียมทิชชู่มาอยู่ทุกวัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องของลูก เอาไว้ให้เด็กในคุกคุยกันเองดีกว่า พวกเราจะเข้าไปยุ่งมากเกิน
แล้วก็ต้องทิ้งด้วย อันนี้เป็นขยะเชื้อโรคอันตราย ทิ้งลงไป สวย โอเค เด็กคนนี้น่าจะหิวแล้วแหละ
เพราะคนที่ก่อเรื่อง ก็เป็นลูกชายของผม
นี่เธอดูแลน้องดีๆนะ ได้เลย เดี๋ยวฉันขอไปพาน้องไปกินอาหารหน่อยนะ ฉันเกลียดเด็กคนนี้มากเลยอะ เอาไปทิ้งไว้บนน้ำให้มันนอนแบบนั้นแหละ หนูจะให้มันอยู่บนหมอน หรืออยู่ในนี้ เอาแบบนี้ ทิ้งไว้ในน้ำเลย เฮ้ไปดีกว่า
ขอโทษครับ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าจะ
ฉันรู้สึกเพลียๆนะ ขอนอนหน่อยละกัน ได้สิ ได้สิ ได้
นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอครับว่าคุณ
เอ๊ะ แล้วเด็ก แล้วน้องฉันหายไปไหนอะ ปิดแกะก่อน
ถ้างั้น ที่ผมดึงคุณออกมา
อะไรกันนั่น
ผมต้อง
มันต้องมีลมอะไรแน่เลย โถ่เด็กน้อยผู้น่าสงสาร
ถ้าคุณทำแบบนั้น คุณก็ต้องรับ ด้วย
เธอนี่ชอบแกล้ง น้องของฉันอยู่เรื่อยเลย เอาผ้ามา โอ้ยไม่เปียกนะ ไม่เปียก พี่คนนี้คอยอยู่กับเธออยู่ตลอดเวลา โอเค มาป้อนนมกันหน่อยนะ
คุณเป็นลูกหนี้ผม คุณต้องใช้หนี้ผมให้หมดก่อน คุณก็จะใช้ชีวิตของตัวเองได้ คุณไม่มีสิทธิ์แต่งงานตอนนี้ครับ
โอเค ก่อนอื่นฉันต้อง มีหมอนให้เด็กน้อยของเราก่อน เด็กคนนี้นะต้องนอนบนหมอน อ้าว แบบนั้นนางก็ไม่นอนสิ <coughs> มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ โอ๊ยตดแตกอ่ะเอ้ย
ทำไมอยู่ดีกลับ
โอ๊ยตดแตก ฉันไปนอนก่อนนะ
ข้างล่างอยู่ดีออกไปจากในงาน
แย่เหม็นที่สุด โอ๊ยรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วน น่าจะต้องเข้าอุนจิก่อนนะ
อย่าเชื่อใจมากนะครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเลยอะ โอ๊ย ท้องไส้ปั่นป่วนหมดแล้วเอ้ย เอ้ยตดเหม็นจริง เฮ้ย ใครยังชั่ว ไง ฉัน ยายนั่นกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ฉันมีแผนเด็ดๆเลย
ทำไมถึงกล้าทำแบบ
เอาโทรศัพท์ยายนั่นนี่แหละ
ก็ที่ให้คุณอ้น แล้วคุณถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ในงานแต่งของผม คุณน้อยอย่าบอกนะครับ ว่าไม่ได้มีเจตนาที่แท้
โอ้ย กลิ่นเหม็นฟลุ้ง
อ้นของคุณที่แต่งงาน
โอ้ย
คุณน้อยแน่ใจนะครับ การที่คุณน้อยเป็นแม่งาน
กลิ่นเหม็น เรียบร้อยทีนี้ฉันจะเอาไปโพสต์
คุณน้อย
เร็วๆก่อนโพสต์ให้เสร็จ นี่ไงเสร็จแล้ว แล้วก็เอาโทรศัพท์ของเธอไปปิดแล้วก็เก็บแล้วฉันก็ทำว่าฉันนอนอยู่
เรื่องของเขาสองคน มันมีอะไรมาก
เหนื่อยจริงๆ เช็ดก้นกันนะ เพื่อนๆคะก่อนอื่นจะบอกกันนะว่าทิชชู่ใครที่ซื้อบ้านหลังนี้ไม่ต้องหาเงินจากที่ไหนเราทำเงินได้เองเลย
สำหรับผู้ชาย
ไปก่อนนะ
ทำให้
บ๊ายบาย มาดูตอนจบกันก่อนว่ามันยังมีอะไรอีก เฮ้ยอยากเล่นโทรศัพท์จัง อะไรกัน โอ้ยกดหน้า